เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูฐาน ฐานของกะเหรี่ยง KNU ต้องให้ทหาร KNU พาไปครับ ไป Welcome to กอทูเล สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องช่อง Lstory ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ ฝั่งรัฐกะเหรี่ยง KNU ครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นฐาน ฐานเก่าของทหารพม่า โดนทหารกะเหรี่ยง KNU ตีแตกไปแล้ว
把路他给了那个，啊，他给那个，我啊。
คือเราไปเองไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ต้องเป็นทหารนำทางไปนะฮะ ทหาร KNU นำทางไป เข้ามั่วนี่โดนทุ่นระเบิดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยอย่างเนี้ยขึ้นไปไม่ได้นะ จะต้องเป็นคนที่รู้ทางครับ ต้องเป็นเส้นทางที่ผ่านการเก็บกู้แล้ว นะฮะ
โอเค
ฐาน KNU
后面
พี่พี่ KNU
มาที่กินข้าวกับพี่ๆทหารนี่
เสื้อน้ำเงินนี่เป็น พ่อเขาก็เป็นทหาร KNU ปัจจุบันนี้ได้ล่วงลับไปแล้วครับ อันนี้จะเป็น ฐานปฏิบัติการส่วนหน้าของ ทหารกะเหรี่ยง KNU ครับ น้อยคนนะครับ จะได้มาเห็นจะได้มาสัมผัส ธงชาติ KNU นะฮะ ฐานปฏิบัติการปืน ที่อยู่ แก้เบื่อก็หมากลุก
那下面มันมาเดียวละ
ว่าแล้วครับแล้วครับ
เป็นโซลาร์เซลล์เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศฐานก่อน เขาอยู่กันอย่างนี้ไหม ปืน ชุด เสบียง เขาจะแยกๆกันอยู่ เขาเป็นอาหารป่าเขาจะแยกๆกันอยู่ อันนี้ก็ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มีลูกหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะมีแล้ว อันนี้เป็นพานท้ายของ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย อันนี้ไม่กล้าจับกลัวเป็นระเบิด อืม อยู่กันง่ายๆ ใช้แผง อันนี้ อ่ะนะพี่พี่พี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาไว้อะไร
กู้ทุนระเบิด
เอาไว้เก็บกู้ทุ่นระเบิดครับนี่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 โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ถ้าโดนกระตุ้มมันนะ
ถ้าโดนคนเก็บตายก่อน
ตุ่มเลย
ชอบเปิดหลีให้เลยที่ทอดทอดระเบนเนี่ย อ๋อใช่
อันนี้คือเขาสลักไว้นะครับเพื่อนๆว่าเป็นวันที่เขายึดฐานแห่งนี้ได้ ฐานดักบินในวันที่ยี่สิบสอง ทับเจ็ด สองพันยี่สิบสาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้คือถ้ามามาคนเดียวไม่ได้นะฮะ มาคนเดียวนี่หรือมายังไงมาใกล้แถวเนี้ยเขาจะยิงยิงเตือนเลย ต้องมีคนในพามาเท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นเส้นทางที่เขาเก็บกู้ระเบิดแล้ว โอ้
นี่ไม่ใช่บัตรทำ โอ้พอดีเหมือนทำไมแม่ใส่ที่ขายาวะ
ถึงแล้ว โอ้โห สภาพ สภาพข้างบน
เอ๊ะ มันให้เขาใส่กางเกงนี่ผิดทางแล้วใช่
ไปกันเลย นี่ไงครับเพื่อนๆ ป้าย Welcome to กอทุเล
แล้วว่ามันไปเยอะมันบ่ายมาก
นี่จะเป็นหลุมเพาะเก่า ของทหารพม่า เนี่ย ตกหลุมเพาะเก่านี่คือหายไปทั้งตัว สภาพ สภาพดูไม่จืดเลยฮะ
ข้อที่แค่ระยะแล้วนะมีคิเลเล่
เปิ้นเก็บระเบิดหมดล่ะ
น้ำมีเคน้ำมีเค
โอ้ย เขาบอกว่าอยู่ในเส้นทางไว้ อ่ะ หาไหมเห็นเลย เนี่ย ป้าย เวลคัม กอทูเล อาจจะจับเลยจะจับป้ายก่อนนะ โอ้แหม่มุย อ่าจับป้ายละ มาถึงแล้ว Welcome to กอทูเล ฐานตรงข้ามหมู่บ้านท่าตะฝั่งนู่นหมู่บ้านท่าตะฝั่ง นู่น หมู่บ้านท่าตะฝั่ง ถึงแล้ว
คนคอมี
ธงรัดกะเหรี่ยง
นี่ยาตัวแค่ขนาด
ยึดมาได้
ยี่สิบเฮ็ดทำมัน
ยึดมาได้เมื่อวันที่ยี่สิบสองทับเจ็ด
ดูในมันหนึ่งเฮ็ดแล้ว
สองสาม เนี่ยหลังป้าย
ไม่ดีใจ
หลังป้าย Welcome กอทูเล เนี่ย เนี่ยครับเป็นศาลาข้างบนเนี่ยศาลาที่อยู่ข้างล่างที่เห็นหลังคาเขียวเนี่ย อันนี้พี่พี่ KNU เนี่ย ขอบคุณมากๆนะครับที่พามาเที่ยว
นี่ไปหัวหน้า
ฮะ อันนี้ระดับหัวหน้าเลยเนี่ย ระดับหัวหน้าเนี่ย
อืม
ที่เขายึดได้แล้วเขาไม่อยู่เนี่ยเพราะว่าความปลอดภัย
ที่เราได้ไปก็เยอะมันนี่เยอะ
พม่ามันมีเครื่องบินรบ ถ้ายึดฐานใหญ่ได้แล้วอยู่เนี่ย
เริ่มเยอะขึ้น
没有啊。
มันจะเสี่ยงต่อการเสียกำลังพลง่ายๆเพราะว่าโดน
เยอะเยอะขึ้นเลย แต่เริ่มเยอะขึ้นเลย
โดรน ทิ้งระเบิดบ้างโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดบ้าง เขาเลยเอาฐาน
ว่านี่จะเป็นยังไง
ปฏิบัติการใหญ่เนี่ย ไว้โชว์เฉยๆแต่เขาจะไปอาศัยอยู่แถว
เราว่ากันจะจะหาเราจะมันที่ไหนเยอะแล้วหมดนี่เลย
ในป่าในอะไรอย่างเงี้ย เป็นกองโจร รบแบบวิถีกองโจร เป็นอาหารป่า
ไอ้ยาเขาไปเนี่ยก็ให้
เขาก็อยู่ตามป่าตามเขา
ไม่ไม่ต้องเรื่องนี้เลยเรื่องหากันได้ถึงเรื่องเรื่องนี้
ไป โน่นหมู่บ้านท่าตะฝั่ง
แต่ไม่ยาวนะก็ยาวแพ้โกงกัน ยังไงกินเล็กเรื่องโกง
你这来来回去了。
เรียกว่าจะเรียกเราที่มาแล้วโกงกันแล้ว เรียกเลยจะมาหรอ
哎，那个多了。
เดี๋ยววิทยาการเดี๋ยวแกแล้วกูเราเลย
那么还呃，
เลื่อนเนี่ยนะแกเอา
我
โอ้ย อาสู
然后也来拍ที่他住的。
แต่ไปเรียนที่บ้าน
ต้องไปตามทาง นี่คือคูเลตเก่าเนี่ย ออกนอกทางนี่ไม่ได้นะเนี่ย ยังมีทุ่นระเบิดเหลืออยู่ เนี่ยคูเลตเก่าเนี่ยอันตรายมากเลย ต้องไปตามทางเดินที่เขานำทางมา ดงระเบิดทั้งนั้นเนี่ย <laughs> คูเลตเก่าหมดเนี่ย กลับมาฝั่งไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงที่ไปเหยียบมาอยู่ตรงไหน นี่ฮะ ฐานอยู่ข้างบนนู้นเนี่ย นะป้ายเนาะ ป้าย Welcome to กอทูเล บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ครับ